เอาละครับ วันนี้ ผมก็จะมาขึ้นอาวุธนะครับ ข้ามขั้นขั้นที่ 9 นะครับ ซึ่งตัวผมเองผมก็ไว้เตรียมไว้แล้ว จริงๆข้ามขั้นมันไม่ได้ยากนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือที่ ผมคำนวณมานะครับ ก็คือ ตัวของผมเองเนี่ย ใช้เวลาประมาณ 1 สัปดาห์ข้าม 1 ขั้น นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะ ผมออกตัวไว้ก่อนนะ ผมเป็นสายฟรีนะครับ ไม่ได้เติมเงินไม่ได้อะไรเลยนะครับ อันนี้ต้องออกตัวไว้ก่อน นี่ก็ไม่ได้ซื้อนะครับ รางวัล point on buff อะไรเงี้ย ผมก็ไม่ได้ซื้อ คือฟรีจ๋าเลย จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับระยะเวลาครับ แต่ถ้าถามว่า ให้ ตัวผมเองเนี่ย ผมมีไทม์ไลน์ว่า ผมอะ ที่ผมเคยพูดไปอะครับ ว่าผมอะจะไม่ข้ามขั้นเรื่องของ ชุด แต่จะมาเน้นอาวุธก่อน นะครับ ก็ประมาณ 1 สัปดาห์ก็จะสะสม ทั้งอาวุธได้นะครับ ก็สัปดาห์ละครั้ง สัปดาห์ละครั้ง สัปดาห์ละครั้งนะครับ ตั้งแต่ข้ามขั้น 6 7 8 แล้วก็ 9 เนี่ย ก็ตีไปว่าสัปดาห์ละครั้งเลย ก็เดี๋ยววันนี้ตอนเนี้ย damage ตั้งต้นของการข้ามขั้นของ ตัววิจินะครับ ขั้น 8 มันจะอยู่ที่ 17,649 เดี๋ยวเรามาลองข้ามขั้นเป็น ขั้น 9 ดูนะครับผม ธนูวิจิมันเป็นธนูที่หาไม่ได้ยากอะครับ คือจริงๆแล้วผมก็ข้ามตั้งแต่ ธนู ที่มันเป็นโลโบเลย นะครับ ก็ อัปเกรดมาตั้งแต่เป็นโลโบ เพราะว่าจริงๆแล้วพอปล่อยฟาร์มอะครับ เดี๋ยวมันก็ได้ นั่นแหละ อุปกรณ์ตั้งต้น เดี๋ยวเรามาข้ามกันนะ 17,000 เดี๋ยวดู damage รวมก่อน damage รวมของผมตอนนี้มันจะอยู่ที่ 44,784 นะครับ ข้ามขั้นเลย เดี๋ยวเทียบดีกว่า เทียบ damage ก่อน มา เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ไปเทียบ damage ที่ เมดูซ่าก็ได้ เอาลูกน้องออกก่อนนะครับผม เอาเพื่อนแชร์ออก อันนี้คือมาเทียบ ก็ยิงปกติโดยที่ buff critical หมดก็จะอยู่ที่ประมาณ 80,000 คี 80,000 พอ มี skill เพิ่มเข้ามาก็จะอยู่ที่คี 90,000 ถึงแสนเนาะ แล้วก็ลงไป 80,000 พอ skill หมด เดี๋ยวเรามาข้ามขั้น ผมยังไงผมก็มองนะครับว่า skill คีมันเป็น skill ที่ จำเป็น ถึงเราจะ100แล้วนะครับ มันก็ยังจำเป็นอยู่ดีนะครับผม ก็กระโดดไปเป็น 19,414 ดู damage นะครับ อันนี้ธรรมดา 95,000 ก็แสนกว่า ก็ตีเป็นแสนกับ10,000 110,000 เห็นไหมครับว่า damage ตัว skill คีที่ผมบอกมันจำเป็นนะ ตัวเนี้ย ถึงจะคี 100% แล้วเอาตัวของผมเองอะผมคี 100% เดี๋ยวดูนะครับ ตัวเลขดูตรงคีเนี่ยนะครับ ผม100แล้วนะ แต่ทำไมผมยังเอา อันนี้เข้ามา คือมันให้ damage เพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่นะ ถ้า up level 30 ก็คือ damage คีเนี่ย มันก็จะกระโดดมาเลยว่า 34 นะครับ ก็ตีว่า หน่วยละพันก็แล้วกัน ข้ามขั้นแล้ว damage รวมของผมจะอยู่ที่ 47,000 เดี๋ยวอนาคตต่อไปนะครับ คือผมตัดสินใจแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะถอดการ์ดค้างคาวตัวนี้ออก นะครับ แล้วก็จะไปซื้อการ์ดหมามาใส่แทน มาใส่แทนแล้วก็จะไปอัพ skill heal First Aid ตัวนี้ นะครับ ก็อาจจะอัพเต็มเลย ถ้าอัพเต็มมันจะอยู่ที่ 30% ของ Max HP นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ 30% ตอนนี้เลือดของผมเองมันจะอยู่ที่ 15,000 30% ก็ประมาณสัก 5,000 ก็ตีเป็นประมาณเกือบ 5,000 กันแล้วกันเนาะ แต่เกือบ 5,000 เนี่ยดีกว่า ที่ผมมองนะว่ามันน่าจะดีกว่าไอตัวของ การ์ดค้างคาว เพราะว่าการ์ดค้างคาวอ่ะ มันดูดเป็นเวลาเลย คือเลือดไม่ลดมันก็ดูด นะครับ เลือดยังไม่ลดมันก็ดูดแล้ว แบบเข้าไปใน PVP อะครับ พอไอ้นั่นมันดูดเลยฟลุป แต่เลือดเรายังไม่ลดเลยนะ ผมก็เลยมองว่าใช้ First Aid ดีกว่า เพราะว่า First Aid เนี่ยถ้าเลือดเราลด นะครับ มันถึงจะใช้ skill นะครับ แต่ถ้าเลือดมันไม่ได้ลดมันก็ไม่ได้ใช้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งเราสามารถดัน damage ของเรา คือเราใช้ธนูวิจิก็เข้าใจกันอยู่ว่าวิจิอ่ะมันเป็นธนูพื้นฐานที่สามารถหาได้ทั่วไปเนาะ แต่มันก็จะแบบ damage ตั้งต้นอ่ะมันจะเบากว่าธนูอย่างอื่น แต่ข้อดีของมันคือมันสามารถหาอุปกรณ์มาขั้นครับข้ามขั้นได้ง่ายกว่า นะครับ คือเน้นความง่าย อันแรกที่ผมมอง และ2ก็คือ มันไม่ต้องสะสมเงินเซนีเพื่อไปซื้อธนู curse นะครับ และอีกอย่างหนึ่งต่อไป ถึงจะเป็นธนู curse หรือว่าธนูอะไรอะครับ ถ้าสมมุติมันข้ามขั้นยากอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ได้สายเปย์เนาะ สายเติมตังค์เงี้ย ถ้ามันข้ามขั้นยาก damage ยังไงมันก็ยังสู้ตัวธนูที่เราหามาข้ามขั้นไม่ได้แบบพื้นฐานก็คือวิจิ แต่ถ้าสมมุติเขาข้ามขั้นเป็นขั้น8อย่างเงี้ย ก็เทียบเท่ากับวิจิ ขั้น9เลยนะ damage ของเขาอะ ก็ damage ก็แรงขึ้นนะครับ ก็แรงขึ้นประมาณ เกือบหมื่นกว่าครับ ยิงพื้นฐานก็แรงขึ้นก็ประมาณหมื่นกว่า แต่ต้องขีดนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไร เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะผ่านกระสา เพราะว่าผมยังติดอยู่อีกด่านหนึ่งนะครับ ด่านกระสา พอดีมาจุซะก่อน จุให้เต็มแล้ว ก็เลยยังติดที่ด่านบอสกระสาอยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็จุเต็มหมดแล้ว ก็เดี๋ยวไว้ชมตอนคลิปหน้าครับ เรื่องกระสานะครับผม